อย่าพ่ออย่า
เออ
มึง พ่อเล่นเบสบอลพ่อครับ พ่อครับพ่อครับโอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Who's Your Daddy ใครคือพ่อมึงนะครับผมก็ วันนี้ผมเล่นบทเป็นลูกนะครับแล้วเพื่อนผมก็เป็นพ่อนะครับ พ่อครับ พ่อไปไหนวะพ่อกูไปไหน
ลูกอยู่ไหนวะลูกอยู่ไหนวะ
เฮ้ย <laughs> พ่อกูไปไหนพ่อกูไปไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ปล่อยกู
โอ้ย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 
เฮ้ยเดี๋ยวโดนโอ้ยเฮ้ยมึงดูแลลูกมึงตายนะลูกมึงตายนะเฮ้ยหิวพ่อครับหิว
อ่า
ผมหิว
อยู่นี่อยู่ป้อนอะไรป้อนอะไรอยู่ป้อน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 อยู่
ผมหิว อ๋อเออมาอะไรกูอ่ะ
เออ
เปิดประตูยืด ไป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 
โอ้ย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 หิวหิวหิวเดี๋ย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 ว
โอ้ยเหล้า เด็กต้องกินเหล้า เปิด
เฮ้ยเพื่อน
กินเหล้า
อยู่ไหนวะ เดี๋ยวอยู่ไหนวะ เฮ้ย เล่
ปาเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพอลื่นพอลื่น
อ้วก ตัวเขียว
กินกินไปกินเข้าไป
กินอะไรกินอะไรจะตายกูจะตาย กูไปแล้วเฮ้ยไม่กินแล้วอิ่มเอ้ยตกบันได
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยตกบันได
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะตายจะตายบออย่าทำดู ดีนะ
โอ้ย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 
ดี มึงมาดิ มึงมาดิเป็นพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ช็อต
ตาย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 
ดิ้นเลย เฮ้ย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 พ่อเฮ้ยจะตายจะตายพ่อผมจะตาย
เดี๋ยวเป็ดมึงตายเลยไอ้เป็ด
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหัวติดพ่อช่วยด้วยพ่อ
เป็ด
เฮ้ยเฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว พ่อจ๋าผมจะตายพ่อผมจะตายแล้วผมเหลือเลือดเหลือสอง เอ้าตอนนี้ผมเล่นเป็นพ่อนะครับ I am good โอเค โอเคเรา หยิบมาครับหยิบมา อุ้ยอันนี้พ่อเหรอเนี่ย คี
เอ้ยอร่อยจังเลย
เฮ้ยอยู่ไหน เราต้องหา
อร่อยอร่อยอร่อย
อันนี้คืออะไรไม่รู้
เออเออ
มันอยู่ไหนวะ
เออเออ พี่ปลั๊กไฟปลั๊กไฟ
เจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยยายยังกู
ไปไหน
น่ากลัวน่ากลัวเฮ้ยน่ากลัวน่ากลัวอยู่กู
ไปไหนมาดิ
ไปแล้วไปแล้วเฮ้ย
เออ
เฮ้ยกูอยู่กู
เออเออ
เฮ้ยอยู่กูเออเออ
อันนี้คืออะไร เออ
เฮ้ยอย่าดิอย่า
แดกนะมึงไม่รู้คือยี่อะไรกินไหม
เฮ้ยอย่า อย่าอย่า เอาไม่เอา
หิวเหรอเอากล้วยไปเอากล้วยไป
เอาไม่เอาไม่เอา
กินกินกินเฮ้ยอย่าดื้อ
อย่าน่ากลัวพ่อน่ากลัวไม่เอาพ่อน่ากลัว
กิน กินกิน กูพ่อมึงนะ
น่ากลัวจะไปเลยน่ากลัว กลัวจะไปเลย
มึง กวนตีนเหรอมานี่ดิมานี่ดิ มึงมานี่มึงมานี่
โยนโยนกูโยนเฮ้ย
กวนตีนเหรอ
เฮ้ยอย่า
เอ้ย เอ้ยอยู่เฉยดิ
เฮ้ยมันเพิ่ง มันเพิ่ง
ลุกครับ
มันเพิ่ง
มึงมามึงอยู่ไหน
เพิ่งมันเพิ่ง
เปิดเบอร์ยี่อะไรมานี่มึงมานี่
อือ
ได้ได้ได้ กูเปิดละกูเปิดละมามึงมานี่ดิมึงมานี่มึงมานี่
เฮ้ยอย่า
มึงเหรอ มึงเข้าไปมึงเข้าไปเออ เฮ้ย
มะเขือเทศมะเขือเทศ
โอ้ยโอ้ย
มะเขือเทศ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 
โอ้ยกินกินกินโอเค โอ้ลื่นไอเด็กเฮียนี่ เออ เดี๋ยวเรา
เปิดจริงล้างจาน เอาว่าออกแดกหมดกูแดกหมดอ่ะเอ้ย
แดกแดกเหรอแดกเหรอ มานี่ดิมานี่ดิมา นี่มึงมานี่
เอ้ยกดไม่ได้กดไม่ได้
กดอะไรกดอะไรหนีบอยู่หนีบอยู่ ไหนไหนมึงทำอะไรไว้เฮ้ยไปไหนละ
เออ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 
เอ้าไปไหนแล้ว เฮ้ย ไปไหนแล้วเฮ้ยมึงมาดิ
บินกูบิน บินกูบินกูบิน
บินที่อะไรวะเนี่ย อ่า
เอ้ยอย่าอย่า ไม่ได้
เข้าเตาอบ เข้าเตาอบ ไป อยู่เฉย อยู่ใกล้พ่อไว้ลูกจะปลอดภัยเข้าใจไหมลูก พ่อเปิดประตูไม่ได้โอเค
ออกไม่ได้กูออกไม่ได้
อุ้มกูอุ้มไว้กูอุ้มไว้
เย้กูดกูด
โอเค พ่อพาไปเที่ยว
เว้ย
พ่อพาไปเที่ยว โอ้ยรถชน โอ้ยรถชนโอ้ย
ไปแล้วไปแล้วไปอยู่แล้ว
โอ้ยรถชน
เฮ้ยพอรักกูจะไปเลย
เฮ้ยมาดิมาดิมาดิเดี๋ยวพ่อพาไปเที่ยวมานี่มานี่มาลูกมา
เออ
เฮ้ย มันต้องมีของ
บักบักกูไม่ได้
มันต้องมีของมันต้องมีของ เดี๋ยวพ่อจะช่วยรักษาลูกเองไม่ต้องห่วง ลูกอยากไปไหนพ่อพาไปได้หมดเลย โอเคมีอาหารอยู่ตรงนี้ โอเคเดี๋ยวพ่อ
กินไม่กินไม่กินไม่กิน
เฮ้ยกินข้าวก่อนกินข้าวก่อนเดี๋ยวแม่กลับมาได้เดี๋ยวแม่กลับมาได้กินข้าวก่อน
เออ
แดกไอเด็กเหี้ย
ไม่แดกไม่แดกไม่แดก
จะแดกดีไหม
ไม่แดกกูไม่แดก ไม่แดก
อยู่เฉย
ไอ้โก้ เปิดเลย
มีอะไร
มีอะไรวะข้างในมีอะไรวะ
มีน้ำมียา
กูไม่มีแรงกูไม่มีแรงกูไม่มีแรง
ปีดปีด เอ้ย ปืนหมดแล้ว โอเค เราเก็บอันนี้ไว้ครับ อันนี้มามันมานี่กิน กินอย่าดื้อ กิน
เออไม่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 
เดี๋ยวเราทำการเอาน้ำเปล่าให้ครับ น้ำเปล่าเหมือนน้ำเปล่าจะหมด เอ้ย จะกินดีๆไหมจะกินดีๆไหม
ลุยอย่างเงี้ยฟันลุยอย่างเงี้ยเหรอฟันลุยอย่างเงี้ยเหรอ
แดกแดกแดก ยัง
เออเออกูบักกูบักกูบัก
อยู่นี่แหละมึงอะมานี่ไปไหน <laughs> รอบที่สองผมฝ่ายชนะนะครับผมทำไมกูต้องเกิดมาสีดำอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยพ่อผมดูการ์ตูนอยู่นะครับ พ่อไม่ต้องสนใจผมหรอกผมดูการ์ตูนอยู่กินได้ไหม อ๋อผมดูการ์ตูนอยู่พ่อผมดูการ์ตูนอยู่
ไม่ต้องดูไม่ต้องดูไม่ต้องดู
พ่อผมจะดูการ์ตูน เอ้ยเออ บอกจะดูการ์ตูน
เอาอย่าไป
ต่อยกูไหม
ดู
ต่อยกูไหม
เราเป็นเด็กอยู่
ผมตีกลองเนี่ยเห็นไหม เออ โอ้ย อย่าพ่ออย่า มึง พ่อเล่นเบสบอลพ่อครับ พ่อครับพ่อครับ พ่อครับพ่อครับ
ลูกตัวดำพ่อตัวดำไอ้เหี้ย
พ่อครับ พ่อ พ่อไปไหนแล้ววะน่ะ
มึงไปก็มึงไปก็มึงไปก็
ไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้ทำเลย แอบ เฮ้ย ออกยังไงเนี่ย ออกได้แล้วออกได้ พ่อไม่เห็นครับเราสามารถทำอะไรตามใจได้เลยครับ พ่อพ่อพ่อครับเออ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 มึงตีตูด ตีตูด ทิ้ง iPad ผมเอ้ย iPad หลุดแล้ว iPad มันหลุดแล้วเออเออ
เออ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เอ้ยแย่แล้วแย่ พ่อ
ติว
เฮ้ยของผม เฮ้ย
ไม่ต้องเล่นไอ้เหี้ยไม่ต้องเล่นมึงอะ
เอ้ย
ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น
เอ้ย เอ้ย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 
ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น
เฮ้ยยืดเลยแขนยืด
ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น
เออ เฮ้ยพ่อ
ไปไหนไปไหนไปไหน
เฮ้ยพ่อ ไอ้เหี้ย
ไปไหน โอ้ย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 
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ยิงนะยิงนะ โอ้ย โอ้ย
อย่าหยุดหยุดอยู่นี่อยู่นี่
พ่อ
หยุดนะ
กูไปแล้ว
ตายไปตายตายไปเลยมึงอะตายตายไปเลยมึงอะ
เอ้ย
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
นี่บัดเทิง
หยุดหยุดหยุด
โอ้ยพ่อขอโทษพ่อปล่อยผมเนี่ย
หยุดหยุด หยุดตีหยุดตีหยุดตีก่อน
พ่อ
หลบ
พ่อโอ้ยโอ้ย ไปแล้วหนูหนูกิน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 หนูกินหนูกินหนู พ่อ ขับรถขับรถ
เฮ้ย
ชนเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชนชน
เฮ้ย
ชนชนชน
เฮ้ย ซ่อมรถให้ซ่อมรถให้ไหม
ยังไงวะยิงไงวะ15 วิ15 วิ ไปแล้วไปแล้ว
เย้ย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 
ก็ได้ มึงต้องหายายกูกินเลยกูนึกได้ตัวเขียว เอ้ยเอ้ยเอ้ย
หยุด
เอ้ย เอ้ย โอ้ยเหี้ยกูแพ้ได้ไงเนี่ย อ๋อหมดเวลากูไม่ตายเหี้ยสำหรับคลิปนี้ครับก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวมาเล่นให้ดูกันต่อนะครับเกมสำหรับเกมนี้ฮะ